เกิดวิกฤตจะทำยังไงให้มีเงินช้อนหุ้นครับ วันนี้เนี่ยผมพูดเรื่องวิกฤตไปแล้วนะ ผมจะมาบอกว่าแล้วเราจะรับมือกับวิกฤตอย่างนี้ยังไงนะครับ ทุกคนคงจะเคยได้ยินนะครับที่เขาเคยบอกว่าจงกล้าในยามที่คนอื่นกลัวนะครับ แต่ผมก็ต้องบอกว่าไอ้การกล้าในยามที่คนอื่นกลัวเนี่ยคุณก็ต้องกล้าอย่างสมเหตุสมผลนะกล้าอย่างมีหลักการด้วย ถ้าคุณจะกล้าอย่างเดียวโดยที่คุณไม่มีความรู้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ความกล้าที่ถูกต้องนักนะครับ ก็เป็นสิ่งที่หลายคนรู้กันดีนะครับว่าความกล้าในเวลาที่คนอื่นเขากลัวเนี่ยมันก็เป็นปัจจัยแห่งความสำเร็จในการลงทุนนะเพราะว่าในยามเกิดวิกฤตเนี่ยมันก็จะมีหุ้นถูกมากมายแบบลงมากองเต็มไปหมดเลยนะครับถ้าเกิดเราซื้อเข้าไปเนี่ยแล้วเศรษฐกิจเนี่ยมันกลับมาเติบโตได้เนี่ยก็ทำให้หุ้นเหล่านั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะเติบโตขึ้นมาค่อนข้างมากทำให้เราเนี่ยได้รับผลตอบแทนที่เหมาะสมนะครับวิธีการที่จะทำให้มีเงินช้อนหุ้นในวิกฤตเนี่ยนะฮะมันมีหลายวิธีด้วยกัน ซึ่งส่วนใหญ่นะครับปัญหาของนักลงทุนเนี่ยก็คือว่าเวลามันเกิดวิกฤตมาแล้วเนี่ยทุกคนมักจะติดดอยกันหมดนะฮะไม่มีเงินที่จะช้อนหุ้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาบอกว่าวิธีการที่จะหาเงินมาช้อนหุ้น หรือว่าวิธีการป้องกันไม่ให้ติดดอยหมดเลยเนี่ยแต่มีเงินมาช้อนเพื่อเก็บโอกาสตรงนี้บ้างเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างนะครับอย่างที่หนึ่งนะครับเวลาตลาดหุ้นลงมานะครับหุ้นแต่ละตัวเนี่ยจะลงมาไม่เท่ากันครับมันจะมีทั้งหุ้นที่มันแข็งแกร่งราคาอาจจะลงไม่เยอะกับหุ้นที่อาจจะไม่ได้แข็งแกร่งมากแต่พื้นฐานดีนะแต่เขาอาจจะแบบเจอปัญหาในชั่วคราวเนี่ยเขาอาจจะลงมาเยอะกว่านะครับ ก็ให้เราวิเคราะห์นะครับว่าพื้นฐานของหุ้นสองตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับถ้าเงินของเราเนี่ยอยู่ในหุ้นที่มันเป็นหุ้นแข็งแกร่งหุ้นตัวนั้นนะอาจจะไม่ค่อยลงแต่เราลองนึกภาพดูนะครับว่าถ้าเศรษฐกิจมีการเติบโตกลับมาเนี่ยหุ้นแข็งแกร่งตัวนั้นเนี่ยเนื่องจากมันไม่ได้ลงมากไงการที่มันจะกลับขึ้นไปเนี่ยมันจะกลับขึ้นไปได้ไม่มากเท่ากับหุ้นที่มันลงมามากกว่านะครับเพราะฉะนั้นในจุดนี้เองเนี่ยถ้ามันถึงจุดที่เราคิดว่าตลาดเนี่ยใกล้ที่จะบอททอมหรือว่าใกล้ที่จะถึงจุดต่ำสุดแล้วเนี่ยให้เราสวิชเงินครับเอาเงินเนี่ยขายหุ้นที่แข็งแกร่งตัวนั้นออกมามาอยู่ในหุ้นที่กำลังที่จะกลับไปเติบโตได้นะครับแต่ผมต้อง เอฟ วาย ไอ ไว้ก่อนนะครับว่าหุ้นที่กำลังจะกลับไปเติบโตได้ตัวนั้นคุณจะต้องมั่นใจนะครับว่ามันเป็นหุ้นที่พื้นฐานดีนะครับและมีสตอรี่การเติบโตที่ชัดเจนที่ผ่านมาหุ้นลงมาเพราะว่าอาจจะเกิดวิกฤตอาจจะเจอปัญหาชั่วคราวที่เป็นปัญหาภายนอกทำให้คนกลัวหุ้นก็เทลงมาแล้วก็ไปถือพวกหุ้นแข็งแกร่งกันหมด นะครับ ยกตัวอย่างให้ฟังเช่นหุ้น เอ บี ซี นะครับอาจจะเป็นหุ้นที่พื้นฐานดีมากยามวิกฤตเนี่ยเขาอาจจะตกแค่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะคนเนี่ยมั่นใจว่ากิจการเนี่ยยังไงก็ไม่เจ๊งแน่นอนแต่หุ้น เอ็กซ์ วาย แซด เนี่ยเป็นหุ้นที่กินส่วนแบ่งการตลาดเนี่ยเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมนะครับอาจจะเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามในอุตสาหกรรมนั้นๆนะฮะแต่ว่า หุ้นเนี่ยอาจจะเจอกับปัจจัยชั่วคราวเช่นเศรษฐกิจไม่ดีคนก็ซื้อของของเขาน้อยลงนะครับมันก็อาจจะทำให้หุ้นของเขาเนี่ยอาจจะราคาลงหนักได้สัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถ้าเราตั้งสติแล้ววิเคราะห์ดีๆเนี่ยเราจะรู้ว่าถ้าเศรษฐกิจกลับมาเติบโตหุ้นตัวที่มีแนวโน้มจะกลับไปเติบโตมากกว่าคือหุ้น เอ็กซ์ วาย แซด นะครับในกรณีแบบนี้เราอาจจะสวิตช์จากหุ้น เอ บี ซี มาอยู่ในหุ้น เอ็กซ์ วาย แซด ในช่วงจังหวะที่เราเชื่อว่าตลาดถึงจุดต่ำสุดแล้วก็ได้นะครับ วิธีที่สองครับถ้าเราเอาเงินใส่ในพอร์ตหุ้นซื้อไปหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยจนมันไม่เหลืออะไรให้ซื้อแล้วเนี่ยนะครับคือการขายสินทรัพย์ที่ไม่จำเป็นออกครับอย่างที่เขาบอกนะครับว่าโอ้โหหุ้นบางตัวเนี่ยอยู่ในตลาดหุ้นที่กำลังตกหนักๆเนี่ยโอ้โหบางคนขายบ้านขายรถนะครับอันนี้อันนี้เรื่องจริงนะครับมีคนเอารถไปขายจริงๆนะครับแต่สำหรับผมเองเนี่ยผมว่าไม่ต้องขนาดนั้น ไม่ต้องถึงขั้นกับขายบ้านขายรถแล้วแบบโอ้โหย้ายไปอยู่โรงแรมหรือว่าไปอยู่คอนโดไปเช่าห้องอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องนะครับก็เอาแค่ว่าเราขายทรัพย์สินที่ไม่จำเป็นออกละกันของสะสมบางอย่างนะครับทองคำที่เคยซื้อเก็บไว้นะครับถ้าตลาดหุ้นมันตกมาเยอะเนี่ยนะฮะในระยะยาวเนี่ยผลตอบแทนที่เขาให้ในช่วงที่ตลาดฟื้นตัวเนี่ยมันจะมีผลตอบแทนที่สูงมากนะครับซึ่งมันจะสูงกว่าผลตอบแทนของทองคำในตอนตลาดตกทองคำขึ้นแต่ตอนตลาดหุ้นขาขึ้นทองคำมันจะลงด้วยครับเพราะฉะนั้นการที่เราเอาสินทรัพย์ต่างๆที่เราไม่จำเป็นเนี่ยมาขายเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเงินไปช้อนหุ้นได้นั่นเองนะครับซึ่งโอกาสทองที่หุ้นมันจะลงทีนานๆเนี่ยมันจะมาสักครั้งหนึ่งมันไม่ได้มาบ่อยๆนะครับการที่เราปล่อยให้โอกาสครั้งนี้หลุดมือไปอาจจะทำให้ผลตอบแทนระยะยาวของเราเนี่ย ไม่ได้สูงหรือว่าไม่ได้เกินค่าเฉลี่ยมากนะก็จะทำให้โอกาสที่ตลาดหุ้นมันลงมาเนี่ยมันเสียโอกาสไปได้ข้อที่สามนะครับเราอาจจะหมั่นเก็บเงินไว้ก่อนนะครับเพราะว่าวิกฤตส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีวิกฤตทุกๆประมาณ สองถึงสาม ปีอาจจะไม่ใช่วิกฤตครั้งใหญ่นะเป็นวิกฤตย่อยแต่วิกฤตใหญ่เนี่ยมักจะมาแล้วก็เกิดขึ้นทุกๆสิบปีนะครับซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าวิกฤตโควิดที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่เชิงเป็นวิกฤตเศรษฐกิจนะ มันเป็นวิกฤตโรคระบาดซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยโลกเราเนี่ยเกิดยากมากนะครับวิกฤตโรคระบาดเนี่ยด้วยความก้าวหน้าทางการแพทย์ของเราในตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นวิกฤตที่บอกว่าเกิดเป็นวิกฤตใหญ่ทุกๆสิบปีเนี่ยถ้าเราไม่นับวิกฤตโควิดนะ ตอนนี้มันคือช่วงเวลาที่สามารถเกิดวิกฤตใหญ่ได้พอดีพอดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะสังเกตให้ดีนะครับว่าวิกฤตครั้งใหญ่ๆเนี่ยมีโอกาสอะไรให้เราบ้างไม่ใช่มองแต่ในมุมที่ว่าเฮ้ยวิกฤตครั้งใหญ่แล้วเนี่ยมันจะมีแต่วิกฤตอย่างเดียว นะครับดร.นิเวศนะครับท่านเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ว่าก่อนวิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ยท่านก็เคยเตรียมเงินสดไว้ช้อนหุ้นเหมือนกันแต่รอจนสิบสองปีแล้วนะฮะนับตั้งแต่สัปพาเมื่อปี สองพันแปด นะครับตอนนั้นเนี่ยท่านก็บอกรอมาสิบสองปีไม่เกิดสักทีก็เลยคิดว่าสงสัยว่ามันอาจจะไม่เกิดวิกฤตแล้วหรือเปล่านะท่านก็เอาเงินที่เตรียมไว้เนี่ยไปซื้อหุ้นนะครับแต่แล้วมาเกิดวิกฤตโควิดเกิดขึ้นพอดีนะฮะดังนั้นจะเห็นว่ามันไม่มีใครคาดการได้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เองเนี่ยเราก็ต้องเตรียมเงินกันให้พร้อมนะครับแล้วก็สำคัญที่สุดเลยนะครับมากกว่าเงินนะครับคือการศึกษาหาความรู้ครับเพราะถ้าเกิดมันเกิดวิกฤตขึ้นจริงๆแล้วเราไปซื้อหุ้นที่มันไม่ดี ผมว่าอันนั้นวิกฤตของจริงครับวิธีที่สี่นะครับถ้าคุณมีพอร์ตการลงทุนในหุ้นที่ปันผลสูงอยู่แล้วให้คุณนำเอาปันผลของหุ้นเหล่านั้นมาซื้อหุ้นครับอ่าพอตลาดหุ้นวิกฤตมันลงเนี่ยให้เราเอาปันผลของหุ้นที่มันแข็งแกร่งอยู่นะอันเนี้ย let's say ว่าเราไม่ได้อยากจะขายหุ้นแข็งแกร่งเหล่านั้นนะฮะหรือเราอาจจะขายมาส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็ยังอยู่ในหุ้นแข็งแกร่งเหมือนเดิมที่อาจจะมีปันผลให้เราเอาปันผลเหล่านั้นมาช้อนหุ้นครับก็คือหาหุ้นพื้นฐานดีมีแนวโน้มเติบโตเมื่อเศรษฐกิจกลับมาเติบโต นะครับวิธีนี้เองเนี่ยมันเหมือนกับก็เป็นทางสายกลางเนาะเราก็จะไม่เสี่ยงเกินไปแล้วก็อาจจะไม่บีบคั้นตัวเองเกินไปด้วยเพราะว่าไม่ใช่นักลงทุนทุกคนที่สามารถที่จะลงทุนในหุ้นที่แบบตกมาหนักๆแล้วก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีความรู้เพียงพอที่จะวิเคราะห์หุ้นได้ว่าหุ้นตัวไหนที่ตกลงมาหนักเนี่ยเป็นคือหุ้นที่น่าซื้อแล้วหุ้นตัวไหนที่ตกลงมาหนักเนี่ยตอนมันไม่ตกก็ไม่น่าซื้อแล้วครับตอนตกเนี่ยยิ่งไม่น่าซื้อเข้าไปใหญ่เลยนะฮะก็คือต้องดูพื้นฐานให้เป็นด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นสายเทคนิคก็ไปดูกราฟไปดู trend line ไปดูแนวรับแนวต้านกันให้ชัดเจนนะครับ ถ้านะครับหุ้นแข็งแกร่งก็ไม่มีนะเราไม่ได้มีเงินเงินเข้าไปว่าสินทรัพย์ให้ขายก็ไม่มีนะครับเงินเก็บก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะฮะลงทุนในหุ้นปันผลสูงก็บอกไปแล้วว่าเนี่ยเงินมันไม่มีจะไปลงทุนอะไรนะครับถ้าอย่างนั้นนะฮะก็มาถึงข้อที่ห้าของเรานะคุณอาจจะต้องไปขยันรับจ็อบพิเศษเพิ่มในช่วงระยะเวลานี้นะครับเพราะว่าเราก็ทำงานเพิ่มขึ้นอ่าเพราะยุคนี้เองเนี่ยมันเป็นยุคของการทำงานที่เมื่อก่อนเนี่ยการทำงานประจำใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้เขาก็จะมีการทำงานแบบพาร์ทไทม์การทำงานแบบฟรีแลนซ์ถ้าเป็นเว็บหางานเมืองไทยเนี่ยคุณอาจจะเข้าไปใน Fastwork นะครับอ่าคุณเป็นสายกราฟิกก็ไปขอทำงานกราฟิกเพิ่มคุณเป็น Developer คุณอาจจะไปเขียนเว็บไซต์ให้ลูกค้าเพิ่มเติมและเอาเงินเหล่านั้นมาลงทุนในหุ้นช่วงวิกฤตครับวิธีที่หกครับคุณอาจจะต้องขอกำลังเสริมแรงสนับสนุนจากการยืมเงินคนในครอบครัวครับแต่ผมต้องบอกนะครับว่าวิธีนี้เนี่ยเป็นวิธีที่สุ่มเสี่ยงมากถ้าคุณยืมเงินเข้าไปแล้วเนี่ยคุณไม่มีเงินคืนเขาเนี่ย ก็อาจจะบ้านแตกสลายขาดได้นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยผมว่าต้องใส่ใจให้ดีนะครับว่าเงินที่เรายืมมาเนี่ยมันเป็นเงินเย็นของคนในครอบครัวหรือเปล่านะครับเพราะก็ต้องอย่าลืมด้วยนะครับว่าทุกคนเองเนี่ยก็ไม่ใช่เขาจะมีเงินเย็นกันทุกคนไงบางคนเขาบอกเฮ้ยเขาสบายใจที่จะมีเงินเย็นอยู่เราไปยืมตังค์เข้ามาอย่างเงี้ยแล้วเขาเห็นหูเขารู้ว่าเราเอาเงินเนี่ยนะไปลงทุนในตลาดหุ้นแล้วเขาเห็นตลาดหุ้นตกเนี่ยเขาก็เริ่มสงสัยแล้วว่าเฮ้ยคนที่ยืมเงินไปเนี่ยญาติเราเนี่ยนะเขาจะมีเงินคืนเราหรือเปล่านะครับก็จะต้องระวังเรื่องความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวให้ดีถ้าไปยืมเงินเขามานะครับวิธีที่เจ็ดนะครับถ้าทั้งหมดตั้งแต่หนึ่งถึงหกมาเนี่ยนะฮะทำไม่ได้จริงวิธีที่เจ็ดนะครับมีหุ้นอยู่นะครับคุณเนี่ยสามารถจะใช้หุ้นในพอร์ตของคุณเนี่ยนะครับไปค้ำประกันเงินกู้ได้นะฮะคุณสามารถเปิดบัญชี margin ได้ในการทยอยเข้าซื้อหุ้นแต่ผมต้องบอกนะครับว่าวิธีนี้เสี่ยงมากนะครับ ถ้าคุณเอาเงินไปค้ำประกัน margin ในการที่จะเอาเงินกู้มาซื้อหุ้นเนี่ยแล้วหุ้นที่คุณกู้เงินมาซื้อเนี่ยมันดันตกลงไปมากกว่าเดิมคุณอาจจะโดน margin call และหมดตัวได้เลยนะครับรอบนี้คือหมดตัวของจริงนะครับ คือคุณจะต้องขายหุ้นที่อยู่ในพอร์ตมานะครับเพื่อมาชดเชยกับขาดทุนที่คุณโดนไปกลับกลายเป็นว่าหุ้นแข็งแกร่งที่เราถืออยู่อ่าแต่เรารู้นะมันแข็งแกร่งนะพอเราเอามาเล่น margin ปุ๊บเนี่ยเราอาจจะต้องขายหุ้นแข็งแกร่งนั้นไปนะครับแทนที่วิกฤตครั้งนี้จะเป็นวิกฤตที่ทำกำไรให้กับคุณ คุณอาจจะขาดทุนหนักจนไม่เหลืออะไรเลยก็ได้นะครับอันนี้คือความเสี่ยงหนักมากนะครับเรื่อง margin นะผมจะต้องบอกนะครับว่าขอให้เป็นทางเลือกแบบสุดท้ายสุดท้ายจริงๆอ่ะหรือถ้าเป็นไปได้อย่าไปใช้มันเลยนะครับเพราะนั้นจริงวิธีนี้ผมไม่ค่อยไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่นะครับ มาถึงวิธีที่แปดนะครับถ้าเราจะกู้เงินนะครับก็คือเราสามารถจะกู้เงินจากประกันหรือว่าสลากออมสินสลากธกสเนี่ยบางทีเขาก็มีปล่อยกู้ได้นะครับก็ข้อดีของการใช้บริการเงินกู้แบบนี้นะครับคือบางทีเขาก็อนุมัติง่ายเนาะ เพราะว่าเรามีเงินที่เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันของเขาอยู่แล้วนะครับ อย่างสลากออมสินสลากธกสเนี่ยบางทีเนี่ยมันกู้ได้ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินที่เรามีอยู่กับธนาคารนะครับ แต่นะครับผมไม่แนะนำให้ถอนออกมาเลยเนี่ยนะครับเพราะว่ามันก็จะทำให้เราเนี่ยเสียโอกาสจากการบางทีได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนนั้นๆนะครับ อย่างประกันเนี่ยนะครับผมไม่แนะนำให้เราถอนเงินออกมานะครับ เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้รับความคุ้มครองในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินครับ ก็ในทั้งหมด แปด วิธีนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่ามันไล่ intensity ความหนักเนี่ยจาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มาเลยนะครับ วิธีที่ เจ็ด วิธีที่ แปด เป็นวิธีที่ผมเอาตรงๆมันทำได้จริงนะแต่ผมไม่แนะนำเลย ไม่แนะนำโดยเฉพาะกับคนที่อาจจะไม่ได้มีความรู้ไม่ได้มีประสบการณ์นะครับ คือปล่อยให้เป็นวิธีของเซียนให้เขาจัดการกันเองนะครับ เราอย่าไปยุ่งกับเขามากนะฮะ วิธีที่ผมแนะนำที่สุดนะครับ วิธีที่หนึ่งอ่าคือเราขายหุ้นแกร่งที่ราคาจะไม่ลงเยอะ แล้วไปซื้อหุ้นดีที่มีโอกาสเติบโตนะครับต้องแยกให้ออกนะครับ หุ้นแกร่งกับหุ้นดีคนละแบบกันนะครับ หุ้นแกร่งคือเขาแข็งแกร่ง แต่เขาอาจจะไม่โต หุ้นดีอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งมาก แต่ในอนาคตเขาจะแข็งแกร่งขึ้น แล้วเขาอาจจะมีการเติบโตนะครับ ผมว่าวิธีที่หนึ่งวิธีทำแบบนี้ make sense วิธีที่ไม่ค่อยแนะนำก็คือวิธีที่หก อย่าไปยืมตังค์จากคนในครอบครัวเขา ถ้าเกิดเรามีปัญหาปุ๊บเนี่ยเราจะมีปัญหากับครอบครัวด้วยนะครับเจ็ดก็คือการกู้ margin นะครับแปดเนี่ยก็คือเป็นวิธีการกู้เงินจากสลากออมสินสลากธกสนะครับ ผมเนี่ยจะไม่แนะนำเลยว่าถ้าคุณไปกู้เงินมาเนี่ยนะแล้วหุ้นของคุณมันตกหนักกว่าเดิมเนี่ย แทนที่ว่ามันจะเป็นวิกฤตเศรษฐกิจนะครับ มันอาจจะกลายเป็นวิกฤตของชีวิตคุณเลยทีเดียวครับ